แบต iPhone อะ
จ้ะ
แบต iPhone
iPhone รุ่นอะไรจ๊ะ
ไม่
iPhone 5 iPhone 6
ไอโฟน5รุ่นแรกเลย
iPhone รุ่นแรกๆเหรอ รุ่นแรกๆน่าจะไม่แพงนะน่าจะ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ประมาณ
น่าจะอยู่ประมาณ590จ้ะรุ่นแรกๆแต่ถ้ารุ่นใหม่ๆก็ยังอยู่800กว่าบาทอยู่
เอานิ่งๆไปแล้วเนี่ย
ใหม่ไม่มีปัญญาซื้อ
<laughs>
ของพี่สะใภ้เขาให้มาสาม
มันเข้าใครไม่เข้าอีกแล้ว
เออ ครับ
เป็นอะไรนะ
ลำโพง
ลำโพงเปลี่ยนลำโพง
นึกว่าไม่ทันได้นั่นเลยเปลี่ยนเสร็จ ที่บ้านเสร็จยังนะอ้อย ของเตี่ยเสร็จยัง
โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลยฮะ
เหรอ
ถามเรื่องอ้อยนี่ไม่รู้เลย
ไม่ใช่เห็นฝนมันตกอย่างนี้ไง
อ๋อเหรอ
นี่เกี่ยวอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันเข้ามา
อืม
ที่เข้านี่ขายวิ่ง
เดี๋ยวพี่สุลองโทรไอ้นะเขาเรียกอะไรนะ
เออเรา